สวัสดีค่ะ วันนี้ไม่ต้องเดินทางไปไหนไกล เพราะเราจะพาทุกท่านมารู้จักกับโรงเรียนวัดเวฬุวนาราม ถึงแม้จะมีจำนวนนักเรียนไม่มาก แต่คุณภาพไม่น้อยตามจำนวนนักเรียนนะคะ โรงเรียนวัดเวฬุวนาราม หรือเป็นที่รู้จักกันในนาม โรงเรียนวัดกอไผ่ จัดตั้งเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสาม โดยพระภิกษุฉัตรสงปราง ซึ่งเป็นเจ้าอาวาสวัดเวฬุวนารามในขณะนั้น โรงเรียนวัดเวฬุวนาราม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขต สาม เป็นโรงเรียนขนาดกลาง ตั้งอยู่เลขที่ สองสองห้า บ้านหนองพลับ หมู่ สาม ตำบลตะเคียนเตี้ย อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี ในเนื้อที่ประมาณ สาม ไร่เท่านั้นนะคะ สภาพชุมชนบริเวณโรงเรียนมีลักษณะเป็นชุมชนเมือง อยู่ท่ามกลางชุมชนสวนมะพร้าว และแหล่งท่องเที่ยวท้องถิ่น ในเชิงอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยมากมาย เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ดำเนินการจัดการเรียนการสอนตามนโยบายในการยกระดับคุณภาพการศึกษา ที่เน้นการจัดการเรียนรู้ให้ผู้เรียนได้ค้นพบพรสวรรค์ ความสนใจ ความถนัดในอาชีพของตนเอง ด้วยการเรียนรู้จากการลงมือปฏิบัติจริง ผ่านกิจกรรมและโครงการที่หลากหลาย ส่งเสริมการมีส่วนร่วมในชั้นเรียน สร้างปฏิสัมพันธ์ระหว่างครูผู้สอนกับผู้เรียน มุ่งให้ผู้เรียนลงมือปฏิบัติ โดยมีครูเป็นผู้อำนวยความสะดวก สร้างแรงบันดาลใจ ให้คำปรึกษา ดูแล แนะนำ ทำหน้าที่เป็นโค้ชและพี่เลี้ยง ซึ่งครูต้องแสวงหาเทคนิค วิธีการสอน และมีการอบรมพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอ มีแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย เพื่อให้ผู้เรียนสามารถสร้างองค์ความรู้ได้ด้วยตนเอง มีความเข้าใจตนเอง ใช้สติปัญญา คิด วิเคราะห์ พัฒนาสมรรถนะและการเรียนรู้อย่างเต็มศักยภาพ ควบคู่ไปกับการมีคุณธรรมจริยธรรม และมีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ มีความสุข ตามมาตรฐานของหลักสูตรสถานศึกษา มีโอกาสและความเสมอภาคทางการศึกษา เกิดการเรียนรู้ตลอดชีวิตและยั่งยืน
ลูกชุบไส้มะพร้าวเสร็จแล้วค่ะ
ปัจจุบัน โรงเรียนวัดเวฬุวนาราม มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสี่สิบแปด คน จำนวนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สิบสอง คน ภายใต้การบริหารงานโดย นางสาวมุทิตาอินกล่ำ ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดเวฬุวนาราม เมื่อการเรียนรู้ไม่ได้มีแค่ในห้องเรียน ทุกโอกาสและทุกสถานที่ จึงกลายเป็นพื้นที่แห่งการเรียนรู้ ส่งผลให้ได้รับรางวัลต่างๆมากมายดังนี้ รางวัลระดับชาติ ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โรงเรียนได้รับรางวัลจากการแข่งขัน ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติครั้งที่ เจ็ดสิบ จำนวน สอง รางวัล หนึ่ง รางวัลระดับเหรียญทอง การประกวดการขับร้องเพลงไทยลูกทุ่ง ประเภทนักเรียนที่มีความบกพร่องทางร่างกาย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงปีที่ หก รางวัลระดับเหรียญเงิน การประกวดโครงงานคณิตศาสตร์ ประเภทบูรณาการความรู้ในคณิตศาสตร์ไปประยุกต์ใช้ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ถึงปีที่ หก
สู่จุดหมายนี้ตะเคียนเตี้ยของเราเอ่ย โอ้โห งานไม่ใหญ่แน่นะวิ
ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดเวฬุวนารามในขณะนั้น ได้รับคัดเลือกให้เป็นผู้บริหารต้นแบบที่มีศักยภาพสูง และมีสมรรถนะด้านภาษาต่างประเทศ อีกทั้งยังเป็นผู้มีผลการพัฒนาดีเด่น ได้เป็นตัวแทนสทพ โครงการพัฒนาสมรรถนะบุคลากรของกระทรวงศึกษาธิการ หลักสูตรพัฒนาทักษะภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารด้านอาชีพ ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด และในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้เรียนจำนวน สอง คน เป็นผู้สอบได้คะแนนเต็ม หนึ่งร้อย คะแนน ในความสามารถด้านการอ่าน อาร์ ที ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง โรงเรียนวัดเวฬุวนาราม มีผลการทดสอบระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ค่าเฉลี่ยรวมสูงกว่าระดับประเทศ รางวัลระดับเขตตรวจราชการ ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โรงเรียนวัดเวฬุวนาราม ได้รับการรับรองคุณภาพโรงเรียนคุณธรรมสพทระดับ สาม ดาว ตามกิจกรรมโรงเรียนดีต้องมีที่ยืน โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพท ระดับเขตตรวจราชการที่ แปด และในปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางสาวจิตติมาวรนุช ครูโรงเรียนวัดเวฬุวนาราม เป็นผู้วิจัยและพัฒนานวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี ด้านการจัดการเรียนการสอน ประเภทครูผู้สอน ระดับคุณภาพดีมาก อีกทั้งโรงเรียนยังได้รับรางวัลบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ทั้งระดับปฐมวัย และระดับประถมศึกษาด้วยนะคะ รางวัลระดับจังหวัด โรงเรียนได้รับรางวัลจากโครงการการประกวดสวดมนต์หมู่สรรเสริญพระรัตนตรัย ทำนองสรพัญญะ ระดับประถมศึกษา ประเภททีมหญิงล้วน ตั้งแต่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จนถึงปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก และในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โรงเรียนวัดเวฬุวนาราม ได้รับการรับรองมาตรฐาน เป็นโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพ ระดับทอง ปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงเรียนมีผลการประเมินองค์กรระดับคุณธรรมต้นแบบ ตามโครงการส่งเสริมชุมชน องค์กร อำเภอ และจังหวัดคุณธรรม ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นางสาวปาริดาเจิมทา ครูโรงเรียนวัดเวฬุวนาราม ได้รับรางวัลครูดีศรีบางละมุง และรางวัลครูดีศรีชนสามระดับอำเภอ โรงเรียนวัดเวฬุวนาราม มีผลการประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน อาร์ ที ค่าเฉลี่ยร้อยละสูงกว่าระดับประเทศ นางสุวรรณีชาเนอร์ ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดเวฬุวนาราม ได้รับคัดเลือกให้เป็นผู้บริหารแนวหน้า และครูในโรงเรียนอีกจำนวน สี่ ท่าน ได้รับรางวัล ครูดีศรีชนสามระดับอำเภอ และในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับเหรียญทอง การประกวดโครงงานคณิตศาสตร์ ประเภทสร้างทฤษฎีหรือคำอธิบายทางคณิตศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด นางสาวจิตติมาวรนุช ได้รับรางวัล Innovation Chonthuri Award สองพันยี่สิบสาม ชนะเลิศ ระดับเพชร ประเภทครูผู้สอน กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ นางสาวปาริดาเจิมทา ได้รับรางวัล Innovation Chonthuri Award สองพันยี่สิบสาม ระดับทอง ประเภทครูผู้สอน กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ นางสาวจิตติมาวรนุช ได้รับคัดเลือกเป็นครุชนคนคุณธรรม ประเภทครู ระดับดีมาก ตามโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ และนางสาวหนึ่งฤทัยศรีลง ได้รับรางวัล ครูดีในดวงใจ โรงเรียนวัดเวฬุวนาราม มีผลการทดสอบระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ค่าเฉลี่ยรวมสูงกว่าระดับประเทศ ที่กล่าวมานั้นจะเป็นเพียงส่วนหนึ่งที่ทำให้เห็นว่าโรงเรียนวัดเวฬุวนาราม มีความมุ่งมั่นและตั้งใจที่จะพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนที่มีความรู้คู่ความดีและมีความสุขค่ะ อย่างไรก็ตาม บทเรียนไม่ได้อยู่ที่กระดาน แต่อยู่ที่ประสบการณ์ที่เราจะเก็บไปนะคะ สวัสดีค่ะ
คุณธรรมนำความรู้คู่ปัญญา มีนามว่าวัดเวรุวนาราม